มีเสื่อปูข้างล่างเลยครับปูเลยครับไม่ต้องกลัวครับ สนใจมีงานติดต่อนันทวันครับ
Stop!
อย่าลืมวันนี้เรื่องที่สองเตรียมเสียงของเราไว้ครับแรมกาดฉันหลงครับ
Don't tell me about that.
วันนี้นันทวันผู้ยนกราบขอบพระคุณไปทางท่านเจ้าภาพ ขอบคุณมัสการหลวงพี่วัชระ ขอบคุณนะหลวงพี่มงคล คุณเรียนคุณเสนคุณปราโมท คุณหนึ่ง และคณะญาติทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม ที่ยังไม่เกียรตินันทวันรับใช้ในคืนนี้ หาที่นั่งเลยครับหาที่นั่งเลยครับ บอกแล้วไม่ต้องไปมองเขา อย่าไปมองเขาอย่าไปสนใจมัน ถ้าคนดังจริงก็มาตีกันที่บขสนู่นน่ะหน้าบ้านนันทวันน่ะรางวัลไปเลยใครชนะได้รางวัลทองหนึ่งเส้น
ครับทุกคนครับผมบอยโชคชัยนะครับผมภาพบุรุษนะครับทั้งหลายฟังนี้นะครับผมใครที่พักผ่อนน้อยดื่มชาเรียกว่าออกกำลังกายหนักอย่างผมเนี่ยฮะก็คือถ่ายละคร7 วันเลยเลี้ยงลูกด้วยคือต้องบอกว่าเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีนะครับอาจจะมีดื่มบ้างนะครับผมแนะนำครับตัวช่วยดีๆนะครับมันนะครับ มี2กล่อง2แบบเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเลือดลมภายในร่างกายเอาพักผ่อนน้อยออกกำลังกายคือร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็บนเตียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ครับเหมาะมากๆแค่กินวันละเม็ด2เม็ดนะครับมีกรอบสีเงินกับกรอบสีทองนะกรอบสีทองนี้ก็คูณ3นะครับผมทำให้ร่างกายเนี่ยกระเป๋ามันอาหารเสริมสำหรับผู้ชายมีอย.ปลอดภัยแน่นอนครับหาซื้อได้ที่เซเว่นผู้ชายอย่างเราต้องลอง
มันมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นต้องรีบไปซื้อแล้ว
มันก็คือน้ำที่อยู่ข้างในบ่อนจากนั้นเรื่องเขาอะไรหรอกบ่แม่นดอก อีไอ้บอล แล้วมันเกี่ยวอีหยัง เสี่ยว เป็นเสี่ยวในราคา เพิ่มผลผลิตแค่ใส่เอฟผสมกับปุ๋ยน้ำแกมหน้าดู แล้วสิได้รู้จักกับคำว่า ให้ ให้คือกัน เอฟแกม
ปุ๋ยน้ำตาจอมยุทธ เพิ่มลูก เร่งดอก เพิ่มยอดผลผลิต ปุ๋ยน้ำตาจอมยุทธ เพิ่มลูก เร่งดอก เพิ่มยอดผลผลิต ปุ๋ยน้ำตาจอมยุทธ